สำหรับในคลิปนี้นะคะ ชาวพิจิกนะคะจะได้รับทราบแนวโน้มนะเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ การเงินความรักความสัมพันธ์โชคลาภนะคะ ว่าอาจจะมีทิศทางไปอย่างไรในช่วงครึ่งเดือนหลังมกราคมนะคะ ร่วมกับเนื้อหาพิเศษนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับดาวมฤตยูนะคะ ที่จะยกย้ายในปี 65 นะว่าจะเข้าไปอยู่ภพเรือนใดส่งผลกระทบกับเราอย่างไรจะมีโชคลาภไหมนะคะ ใครสนใจไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะ ใครที่ทราบลัคนาราศีนะคะ ดูจากลัคนาราศีนะคะ ถ้าคุณเป็นลัคนาพิจิกก็ดูได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบนะคะ ดูจากวันเกิดคือ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่อง Hora59 ของเรานะคะ เป็นคอนเทนต์ในเรื่องการพยากรณ์นะคะ การตีความดวงดาวว่าเวลาขยับเวลาย้ายนะ มีผลกระทบกับพวกเราอย่างไรบ้างนะคะ ใครสนใจศาสตร์ทางด้านนี้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ไปอยู่รวมกันในภพกระดุมพระนะคะ ของพวกเราชาวพิจิกนะคะ มากที่สุดนะคะ ก็คือ 3 ดวงด้วยกันนะคะภพกระดุมพระนะคะ เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เรื่องของงบประมาณ เรื่องของการจัดการ เรื่องของตัวเลขนะคะ เรื่องของผลประโยชน์นะคะ การจัดแจงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวเลขการเงินการทองทั้งหมดนะคะ ดังนั้นตัวเราไปอยู่ในภพนี้ก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ดาวประจำตัวของพวกเรานะคะ เป็นดาวอังคารนะครึ่งหลังมกราคมนะคะ มีกำลังที่ค่อนข้างดีอยู่นะ โอเคนะคะ อยู่ในเรือนการเงินดังนั้น ตัวเราก็ถือว่าจะได้หยิบจับการเงินนะ เกี่ยวข้องกับเงิน เกี่ยวข้องกับยอดขายนะคะ การแก้ไขปัญหาในเรื่องของบัญชีนะ รายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นคนดูแลเรื่องการเงินบริหารอยู่แล้ว ก็ถือว่าจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาให้ดูแลจัดการเยอะนะคะ รวมถึงดาวอีก2ดวงนะคะ ที่มาอยู่ด้วยนะคะ ก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์นะคะ เป็นตัวแทนในเรื่องของ คู่ค้าคู่สัญญาก็ได้คู่ครองก็ได้นะ มีแนวโน้มของการที่เข้าไปทำงานเกี่ยวข้องกันนะ ทำงานร่วมกันหรือว่าได้มีโอกาส แก้ไขปัญหาให้กับคู่ครองก็ได้นะคะ ณ เดือนนี้เนี่ยดาวที่เกี่ยวข้องกับปัตตานีนะคะ ก็มาอยู่ในการเงินรวมทั้งดาวการงานก็ไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าชาวพิจิกก็จะมีเรื่องของลู่ทางใหม่ๆเกิดขึ้นที่มันจะต้องอาศัยคนอื่นๆนะ เช่นมี partner นะคะ มีการขอความร่วมมือนะ การติดต่อประสานงาน กับบริษัทอื่นๆ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือ support เราในบางส่วนนะคะ การขยับขยายการงานนะคะ ที่จะต้องพึ่งพาคนอื่น หรือว่าการทำงานเป็นทีม การลงทุนกิจการแบบร่วมหุ้นลงทุนก็จะเกี่ยวข้องมากหน่อยนะคะ ใครที่ทำงานองค์กรก็อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับทีมเยอะ ทำงานคนเดียวเนี่ยอาจจะ ไม่สำเร็จนะคะ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับหลายส่วนหลายฝ่ายหลายแผนกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวข้องกับคนรอบตัวมากหน่อยนะคะ ใครที่ทำงานมีเนื้อหาเกี่ยวกับทางบ้านก็เกี่ยวข้องกับพี่น้องนะคะ เครือญาตินะคะ เป็นไปในทิศทางที่มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาด้วย เพราะว่า ดาวที่อยู่ในเรื่องของการเงินผลประโยชน์ก็มันเป็นดาวที่ควบ2เรือนนะมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งอริมีทั้งวินาศอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะดังนั้นก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาการเข้าไปหยิบจับนะคะดึงเรื่องเก่าออกมาทำใหม่นะคะการที่จะพยายามเดินไปข้างหน้าแต่ว่าต้องผ่านการสะสางเรื่องเก่าๆก่อนนะก็จะเป็นเนื้อหาประมาณนี้นะคะแต่ว่ากำลังในเรื่องของการเงินนะคะถือว่ายังเข้มแข็งอยู่เพราะว่าดาวการเงินนะคะเป็นปฐมเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของรายได้นะคะที่มั่นคงนะอาจจะมาจากเรื่องของทางครอบครัวมาจากทางคู่ครองนะคะมาจากคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนยังถือว่าโอเคอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของการลงหลักปักฐานอะไรสักอย่างการที่จะไปเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ขนาดใหญ่อะไรที่มันเกิดความมั่นคงในชีวิตก็มีโอกาสและแนวโน้มนะคะถึงเมษายนนะคะดังนั้นการที่เป็นปฐมเกณฑ์ในเรือนพันธุนะคะก็เป็นเรื่องที่ เกิดความมั่นคงทางครอบครัวบางคนก็แต่งงานนะแล้วก็แยกบ้านออกไปก็ได้บางคนริเริ่มธุรกิจใหม่โดยใช้ทรัพยากรพื้นฐานจากครอบครัวเดิมนะคะบางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับการเข้าไปจัดการเรื่องต่างๆในครอบครัวเรานะลักษณะนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะการลงหลักปักฐานก็ถือว่าจะมีความมั่นคงนะคะก็ประมาณเมษายนเดี๋ยวดาวพฤหัสก็คือดาวการเงินของพวกเราจะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วง 8 เมษายนเป็นต้นไปเป็นเวลา1ปีนะคะการเงินจะ เป็นเกษตราธิบดีนะคะเล็งกับภพลาภผลดังนั้นเรื่องของการเงินต่างๆนะคะการประสานงานติดต่ออะไรที่มันดูยุ่งยากวุ่นวายในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าจะลงตัวนะจะสามารถมีผลกำไรชัดเจนมากขึ้นในช่วงเมษายนเป็นต้นไปนะคะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของโชคลาภทางการเงินนะคะลาภผลผลกำไรนะสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภผลก็มาอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะคะเรียกว่าการเงินนะมีความเข้ามีความออกรวมถึงมีเรื่องของโชคลาภประปรายด้วยนะคะที่บอกว่าประปรายเพราะว่าดาวโชคลาภนะมีกำลังเป็นประนะคะก็คือมีไม่แน่นอนแต่ก็ถือว่าคงจะต้องมีมานะคะสำหรับดาวในเดือนนี้นะคะดาวพุธกับดาวศุกร์มีความวิปริตนะคะดังนั้นในเรื่องของ การติดต่อสื่อสารต่างๆก็ถือว่าบางครั้งก็ต้องพบเจออุปสรรคในเรื่องของระยะเวลานะคะเรื่องของการยื่นเอกสารเรื่องของการประสานงานต่างๆมีจังหวะรอจังหวะหน่วงนะคะเพราะว่าดาวเดินไม่ค่อยปกตินะคะนอกจากนี้นะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาการเจรจาเนี่ยบางครั้งก็มีเรื่องของความสะดุดติดขัดอยู่บ้างนะเพราะว่า ดาวเนี่ยเดินช้ากว่าปกตินะคะเป็นเรื่องของ ระยะเวลาการรอคอยนะรอคอยอนุมัติรอคอยการเซ็นนะคะรอคอยการส่งเอกสารยื่นอะไรอย่างเงี้ยมีระยะเวลารวมถึงเรื่องของการขนส่งนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหา ตารางเวลาการนัดหมายต่างๆนะคะก็ควรจะ confirm ด้วยนะเพราะว่ามีแนวโน้ม late เลื่อนได้นะคะการนัดหมายเรื่องผลประโยชน์การเงินการทวงถามอาจจะแบบไม่ได้ในครั้งแรกก็ต้องทำหลายครั้งหน่อยนะคะดังนั้นการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์ในเดือนนี้ก็บวกลบเวลาไปสักหน่อยเพราะว่าดวงดาวเดินไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะสำหรับปัญหาระยะเวลาต่างๆที่บอกนะก็จะดีขึ้นประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะส่งผลในเรื่องของเครื่องมือสื่อสารด้วยนะคะอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการส่งสัญญาณนะรวมไปถึงโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคของคอมพิวเตอร์โปรแกรมแอปพลิเคชันนะสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะสร้างความ ล่าช้าสะดุดติดขัดในการงานได้อยู่บ้างนะคะสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเนื่องด้วยดาวปัตตานีนะคะเป็นดาวศุกร์นะคะก็มีการเดินถอยหลังด้วยเหมือนกันนะก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ถอยหลังกลับนะคะเข้าไปสู่การ ได้ไปเกี่ยวข้องกับแฟนเก่านะคะคนเก่าคนที่เลิกไปแล้วหรือคนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็อาจจะเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหาเก่าๆเดิมๆนะคะหรือในขณะเดียวกันคุณเองก็อาจจะมีปัญหากับคู่นะในเรื่องเดิมๆเก่าๆนั่นแหละนะคะก็อาจจะเป็นแนวนี้ได้นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ยังอยู่ในระดับแบบไม่ค่อยชัดเจนนะก็ถือว่ามันก็จะคลุมเครือไปเพราะว่าดาวเนี่ยจากที่โคจร1เดือน1ช่องก็จะเดินเป็นหลายเดือนนะคะดังนั้นเรื่องของความรักก็จะดูไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวองศาเดี๋ยวก็เดินขึ้นเดี๋ยวก็ถอยหลังนะคะดังนั้นเรื่องของการคบคนที่เพิ่งเข้ามานะต้องใช้เวลาดูสักหน่อยนะคะซึ่งดาวที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองของชาวพิจิกเนี่ยจะดีขึ้นนะประมาณมีนาคมเมษายนนะคะก็ใช้เวลาดูให้นานๆกว่านี้หน่อยนะคะ เท่าที่ฟังดูเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยมีโอกาสดีในเรื่องของความก้าวหน้าทางการงานนะเรื่องการเงินเนี่ยดูไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เนื่องจากดาวหนุนนำดีนะคะรวมไปถึงดาวการงานนะคะไปอยู่ในเรือนสหัชชะ เป็นคู่กับดาวเสาร์นะเป็นคู่อสีติธาตุนะคะดังนั้นยิ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนเยอะแก้ไขปัญหางานก็ยิ่งมีเข้ามายิ่งมีโอกาสมองเห็นเข้าไปอีกนะคะดังนั้นเรื่องการงานความก้าวหน้าไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่เรื่องที่น่าจะเป็นปัญหาหรือจุดอ่อนของชาวพิจิกในช่วงนี้ก็ได้แก่ปัญหาในครอบครัวนะคะปัญหาที่เกี่ยวกับเครือญาติบางคนหรือว่า เพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านนะคู่ค้าบางคนลักษณะนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรอบตัวใกล้ๆตัวนะคะ สำหรับดาวพระเกตนะคะในเดือนนี้นะก็คือมะเร็งพวกเราอยู่นะเรียกว่าพระเกตอยู่ร่วมกับดาวราหูเป็น8-9เล็งมาที่ตัวเรานะคะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะต้องไปมีเนื้อหาร่วมกับคนอื่นเยอะนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทางคู่ทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมากหน่อยนะคะดาว8-9ก็ส่งผลให้เรามี กิจกรรมเยอะมีเรื่องที่จะต้องให้เราจัดการมากนะเรียกว่าไม่ค่อยว่างนะคะมีความยุ่งยากอยู่เสมอนะคะ การได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆโบราณวัตถุเก่าแก่นะคะเรื่องของการสนใจศาสนาเรื่องความเชื่อ การสนใจสายมูอะไรเงี้ยนะคะการอยากจะเสริมดวงอะไรเงี้ยนะอาจจะมีเข้ามาในเรื่องความสนใจของชาวพิจิกในช่วงนี้นะคะการได้เข้าไปในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะรวมถึงเรื่องของการเกี่ยวข้องกับทางด้านเซนส์สัมผัสจิตวิญญาณลางสังหรณ์นะคะหรือเรื่องของความฝัน สำหรับเนื้อหาในครึ่งหลังมกราคมประมาณนี้นะคะส่วนในเนื้อหาพิเศษนะคะเรื่องดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวที่นะบางตำราว่าเป็นดาวอาเพศนะคะแต่ว่าดาวมฤตยูเนี่ยพอเขาไปอยู่ภพเรือนไหนนะคะก็ส่งผลให้เกิดความผันผวนแปรปรวนนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับภพเรือนนั้นๆนะคะสำหรับของพวกเราเนี่ยชาวพิจิกนะคะดาวมฤตยูอยู่ในภพอรินะคะมาเป็นเวลา6ปีแล้วนะคะดังนั้นดาวมฤตยูในภพอริส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาบางครั้งมองไม่เห็นนะคะเรื่องคนไม่ชอบนะคะเรื่องคนขัดแข้งขัดขาเรื่องศัตรูในที่ลับนะหรือว่าเรื่องของภาระต่างๆก็ได้เรื่องของปัญหาต่างๆที่เข้ามาโดยไม่ได้คาดคิดนะคะ บางคนนะคะเป็นเนื้อหาในเรื่องของสุขภาพก็ได้โรคภัยไข้เจ็บและโรคประจำตัวนะคะบางคนต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาตลอดเวลาในช่วง6ปีที่ผ่านมาก็คือมีปัญหาเยอะปัญหาบ่อยนะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากนะคะดังนั้นดาวมฤตยูก็ส่งผลในเรื่องนี้นะคะของชาวพิจิกนะคะสำหรับในช่วง7กรกฎาคมถึง1ธันวาคมดาวมฤตยูจะมีการยกย้ายนะคะเข้าสู่เรือนปัตตนินะคะเรียกว่าเป็นการย้ายชั่วคราวนะคะก่อนที่จะย้ายจริงนะคะในปี66นะคะประมาณ8มีนาคมปี 2566 และอยู่ยาวไปเลยนะคะถึงปี 2572 เป็นเวลา7ปีนะคะดาวมฤตยูนะคะย้ายชั่วคราวนะคะเข้าสู่ภพคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะคะแล้วก็เล็งมาที่ตัวเราด้วยนะคะดังนั้นนะคะชาวพิจิกนะในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของความเปลี่ยนแปลงผันผวนเกี่ยวกับเรื่องของ คู่ครองนะคะคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าพูดถึงเรื่องของการทำการค้าการเปลี่ยนแปลงกลุ่มเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงคู่ค้าการเปลี่ยนหรือขยายกิจการธุรกิจ ปัญหาความเปลี่ยนแปลงนะคะที่เกิดจากเรื่องของทางคู่ครองก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นญาติคู่ครองนะธุรกิจของคู่ครองใครที่พึ่งพาคู่ครองแบบ 100% นะลักษณะนี้นะคะนอกจากนี้นะคะดาวมฤตยูก็ส่งผลในเรื่องของใครที่ไม่มีคู่นะก็อาจจะมีคู่แบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการพบคนแบบสร้างครอบครัวอย่างรวดเร็วนะเรื่องของการที่เปลี่ยนสถานะจากโสดไปเป็นแต่งงานนะคะจากแต่งงานมาเป็นโสดการเปลี่ยนแปลงภายในครอบครัวประมาณนี้นะคะ สำหรับดาวมฤตยูในแง่ดีของเขานะคะถ้าเราทำการค้าหรือเนื้อหาการงานนะหรือคู่ค้าคู่สัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการต่างประเทศนะคะก็ส่งเสริมดีนะคะเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆอะไรที่ล้ำหน้าล้ำสมัยนะคะก็จะส่งเสริมนะคะในเรื่องของการค้าการงานกับพวกเรานะคะนอกจากนี้นะคะใครที่ เกิดในช่วงปีคร่าวๆนะคะ ตุลาคม 2524 ถึงกุมภาพันธ์ 2531 นะคะ ในพื้นดวงของคุณก็จะมีดาวมฤตยูนะคะ อยู่ตรงที่กระพริบนะคะ หรือว่าใครที่เคยผูกดวงชะตาแล้วนะคะ ก็ไปเอาใบดวงของคุณอะมาดูนะ ว่าคุณมีมฤตยูอยู่ตรงที่กระพริบหรือเปล่านะคะ ถ้ามีนะคะ ก็หมายความว่าคุณก็จะต้องอาจจะพบกับความผันผวนมากกว่าคนปีพศอื่นๆนะคะ เนื่องจากมันเป็นความผันผวนของดาวมฤตยูที่ทับลัคนาตัวเรานะคะ กับดาวมฤตยูที่มาเล็งด้วยนะคะ เรียกว่า มฤตยูเดิมกับจรเล็งกันนะคะ มีความผันผวนเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวเองนะ ส่งผลไปยังฝั่งตรงข้ามก็คือคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญานะคะ การจะลงทุนนะคะ ร่วมหุ้นกับใครนะคะ กับญาติพี่น้องกับคนรอบตัวกับอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้เหตุผลให้มากเรื่องของเอกสารสัญญาผลประโยชน์นะคะ เอาให้ดีๆ เอาให้ชัดเจนนะคะ เนื่องจากเป็นความผันผวนนะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ การดูดวงชะตาก็ไม่ได้โฟกัสนะที่ดาวดวงใดดวงหนึ่งเพียงดวงเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลแค่เรื่องดาวมฤตยูนะคะ ณ ช่วงเวลา 7 ปีนะคะ ที่ดาวมฤตยูย้ายดาวอื่นๆอาจจะดีก็ได้นะ เรื่องของดาวพฤหัสนะคะ ดาวเสาร์ ดาวราหูนะคะ ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่จะต้องเอามาอ่านรวมกันด้วยนะคะเนื้อหานะคะ มีความตั้งใจให้เกิดความระแวดระวังนะคะ การวางแผนต่างๆนะ สามารถนำไปใช้ประกอบร่วมนะ เรื่องของความรอบคอบในจุดใดบ้างที่ต้องเพิ่มเติมนะคะ ไม่เน้นในเรื่องของการวิตกกังวลหรือความเครียดจนเกินไปนะคะสำหรับเนื้อหานะคะ ในครึ่งเดือนหลังมกราคมนะคะ แล้วก็ข้อมูลของดาวมฤตยูพอสังเขปประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ